สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ truck thailand ครับ โอ้โห คลิปนี้พามาดูรถเกรดเดอร์หน่อยครับ 140H Cat ครับ Cat โอ้โหเป็นงานบดอัด ให้ ได้ความแน่นครับตามมาด้วยรถบดสกายครับโอ้โห โอ้ โอ้สะเทือนหนึ่งนี่เลยไหม เสียงนิ่มมากเลยครับ นี่ คันนี้ถ้าคันนี้ ไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ถ้าใหม่ล่าสุดมันจะมีเสียงออดด้วย เกรดบดอัดอยู่ที่หน้างานที่ ทีมงานเราถมดินอยู่นะครับ วางไว้มีดแล้ว โอ้ย หน้าดินสวยครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ กล้องนี้ประสิทธิภาพในการซูมชัดมากเลยนะครับ ทำงานควบคู่กับรถบดซาไกครับ มาแล้วครับ เกตไปด้วยบดไปด้วยครับ นี่ ตามมาด้วย เกรดเดอร์ครับ โอ้สะเทือนเลยครับพี่น้อง โอ้ยเสียงรถเกรดขึ้นเงียบใช่ปะ คนเงียบเลยอ่ะ ค่อนข้างจะใหม่มากนะครับ ดูแล้วเหมือนรถเก่านอกเลยนะ ตรงนี้ถมที่เพื่อจะทำ ออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศ เอาลุย โอ้ย จัดไปเลยครับ โอ้ สบายเลยอะ เกรดแบบชิวๆครับ เอาแซงรถบกแล้ว เอา นี่มันน่ามีไว้สักคู่หนึ่งนะเนี่ย รถบดกับรถเกรดเนี่ย ปืด โอ้โห มาหน้าเดียวรู้เรื่องครับ ใบมีดกว้างอยู่ประมาณ6 เมตรนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับประมาณ 6 เมตรเลยอะ โอ้ โอ้โห ลงไปเลยครับ แคตเตอร์ไพแคตเตอร์ไพเลอร์วะ แคตเตอร์พิล่า แคตเตอร์พิล่าเนาะ โอ้จิ้มแล้วครับจิ้มแล้วจิ้มแล้ว เขาจิ้มเพื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมเขาต้องจิ้มแบบนี้ เอาดูเอา เนี่ยทำไมเขาต้องจิ้มแบบนี้เอา ใครรู้บ้างครับ เขาจิ้มเพื่ออะไรครับเนี่ย อ๋อน่าจะเอาแนวครับเอาแนวหรือเปล่า จิ้มเอาแนวหรือเปล่าวะ เนื้อที่ประมาณ4 ไร่ครับเดี๋ยวให้ดูครับ <coughs> โอ้ย โทษทีครับ ตรงนี้เนื้อที่ประมาณ4 ไร่นะครับ ที่ประมาณ4 ไร่ โอ้ แสดงว่าเขายกระดับขึ้นหรือเปล่าวะ น่าจะต้องเสริมข้างบนนี่นะครับข้างบน ฝั่งนี้ตรงนี้ก็ต้องเสริมเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้บดอัดนะครับ อ๋อ
เขาเจาะทำไมอ่ะ
ฮะ
เขาทำไมเขาต้องเจาะอ่ะ
ไม่รู้เจาะเพื่ออะไร
เอา
รู้ไหม
ก็เขาเกรดไม่เสมอเขาก็เลยเจาะแล้วเขาก็เกรดใหม่
อ๋อ การชายเขาว่าอย่างนั้น โน่นครับ <coughs> เอาหอยมาแล้ว
เขามิดดิน
อ๋อเขาเมกดินบ่
ครับ
เอ้ยเสียงโบไหม หวานดีขนาดเลยเนาะ ฟริ้วเลย
ของผมอะปกติมันดังอย่างนี้แต่เนี่ยเงียบกริบเลยอ่ะ
ของมันเร็วมันไม่ดังหรอก
ไม่ดังนี่
ครับ
แต่ถ้าดังเนี่ยโอ้อย่างเพราะเลยอ่ะ
เนาะ
นั่น
<coughs> โอ้โห ยาวเลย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  <coughs> โอ้เสียงหวานเลย
นี่อยากได้ท่ออย่างเงี้ย
อยากได้ก็ ไปบูชาเอาจากคันนี้เลย เท่าไหร่
ซื้อใส่ใหม่ไม่ดีนี่
เอาอันนี้เลยดีกว่าเขาลงยันมาแล้ว
เห็นไหม
ครับ
เขาลงอัคระ
ลงอัคระมาแล้ว ของแท้ วันนั้นบดอย่างเดียวเลยครับ มาแล้วครับ บ่าวนนท์คนโก้วันนี้เป็นแชมป์แน่นอนว่า ล็อกกี้สายจวดเดี้ยงไปแล้วครับ มาได้2 วันครับจวดเกินไปเดี้ยงไปแล้ว วันนี้พี่นนท์รถดำซิ่งเป็นแชมป์แน่นอน โอ้ ตรงนี้ก็น่าจะได้ขึ้นเสริมชั้นบนนะครับ ตรงนี้ได้ข่าวแว่วๆมาว่า ทำออฟฟิศงบประมาณ60 ล้านวู้ นี่ได้ข่าวมานะ โอ้ ช่วยกันนุ้ยเซ นี่ตกใจหมดเลย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านสวัสดีครับผม